ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งนี้นำไปสู่ประเด็นที่สังคมถกเถียงกันในวงกว้างค่ะว่าควรจะยกเลิกการทัศนศึกษาไปเลยหรือไม่โดยเฉพาะการเดินทางระยะไกลกรณีมีเด็กเล็กๆไปด้วยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรแต่ถ้าเป็นมุมมองของคนในแวดวงการศึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กแล้วไปถามผู้ปกครองบางส่วนนะคะก็เห็นว่าการทัศนศึกษายังจำเป็นค่ะเป็นการเปิดโอกาสเรื่องการเรียนรู้นอกห้องเรียนให้กับเด็กได้แต่สิ่งสำคัญคือการกำกับดูแลควบคุมเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านหนองปรืออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเดินทางมาทัศนศึกษาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับทางโรงเรียนค่ะเพื่อชมความน่ารักของหมูเด้งและฮิปโปตัวอื่นๆ ครูพานักเรียนมาทั้งหมด388 คนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ไปจนถึงป.3 ค่ะมีครูมาช่วยดูแลด้วยทั้งหมด 43 คนเดินทางมาด้วยรถบัส 11 คัน คันละกว่า 30 คนแต่ละคันจะมีครูประจำรถประมาณ 4-5 คนซึ่งก่อนเดินทางมีการตรวจสอบสภาพรถบัสทุกคันแล้วก็เลือกใช้บริการรถที่ใช้น้ำมันนะคะ ครูบอกว่าก่อนมาทัศนศึกษาได้ทำบันทึกข้อความขออนุญาตจากผู้อำนวยการโรงเรียนและสอบถามผู้ปกครองว่าจะอนุญาตหรือไม่เป็นการทัศนศึกษาแบบสมัครใจโดยไม่ได้เดินทางข้ามจังหวัด สวนสัตว์เนี่ยค่ะอยู่ห่างจากโรงเรียนเพียง 21 กิโลเมตรและถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้มาดูสัตว์มาศึกษากันนอกสถานที่
ก็พูดได้หลายมุมมองนะสำหรับคุณครูก็คือเด็กบางคนนะคะ
ใช่
ผู้ปกครองอ่ะแทบไม่ได้พาไปไหนเลยเพราะว่าผู้ปกครองอ่ะเขาทำงานค่ะ
เขาทำงาน เขาไม่มีเวลา
การที่เด็กๆมาเนี่ยวันนี้เด็กๆตั้ง ตารอมากเลยค่ะที่อยากจะมาดูหมูเด้งบ้างมาดูอย่างอื่นบ้างค่ะนี่คืออาจจะเป็นครั้งแรกของเขาที่เขาได้ออกมาเที่ยวค่ะสำคัญค่ะ
ค่ะเพราะว่าบริบท จังหวัดชลบุรีรอบๆโรงเรียนเรานะคะก็จะเป็นบริเวณพื้นที่โรงงานนะคะบริเวณพื้นที่โรงงานเนี่ยผู้ปกครองหรือว่า ผู้ดูแลเด็กๆเนี่ยนะคะเขาจะทำงานกันค่อนข้างใช้เวลาเยอะในการทำงานนะคะ
ค่ะ
เขาก็จะไม่ค่อยมีเวลาพาบุตรหลานหรือนักเรียนตัวเองนะคะออกไป
ใช่
ท่องเที่ยวหรือว่าไปทัศนศึกษาแนวนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้มีการสอบถามผู้ปกครองนะคะเรื่องความยินยอมถ้าผู้ปกครองยินยอมทางเราก็โอเคจัดการดำเนินกิจกรรมต่อ
ส่วนผู้ปกครองที่พาบุตรหลานมาเที่ยวสวนสัตว์ครับมองว่าการทัศนศึกษาเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้นอกสถานที่นะครับแต่รถต้องปลอดภัยแล้วก็มองว่าเด็กระดับชั้นมัธยมศึกษาเป็นช่วงวัยที่เหมาะสมจะไปทัศนศึกษามากกว่าเด็กเล็กครับ
เล็กอะมันเล็กเกินไปอะมันก็ไม่ควรที่จะออกมาไกลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเรียนรู้ในโรงเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เขาโตให้เขารับผิดชอบดูแลตัวเองได้อะมันก็สบายใจกว่าอือฮึแต่การทัศนศึกษามันก็โอเคไงคะแบบทำให้เด็กอะออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมได้เรียนรู้อะไรที่ใหม่ๆอะอืม
แล้วเรามองว่าสักชั้นอะไรดีคะถึงจะได้ออกมาเหมาะสำหรับมาทัศนศึกษานอกโรงเรียนอะไร
น่าจะมัธยมนะอือฮึม.1 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองได้
ไม่ต่างจากผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกูวิงอำเภอเมืองปัตตานีเห็นด้วยกับการนำเด็กไปทัศนศึกษานอกสถานที่เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นะคะแต่ละโรงเรียนก็ควรจะมีแผนดูแลมีมาตรฐานมีความปลอดภัยที่รัดกุมพร้อมเสนอให้ปรับระเบียบจำนวนครูที่ต้องดูแลเด็กให้มากขึ้นจากที่กำหนดไว้ว่าครู1คนดูแลเด็ก30คนอันนี้อาจจะไม่พอค่ะ
ในระเบียบ ครู1คนต่อนักเรียน30คนบางครั้งมันน้อยเกินไปนะครับในการดูแลบางทีเด็กของเรา อยู่ในแบบในพื้นที่ห่างไกลไม่คุ้นชินกับในเมืองหรือว่าสถานที่ที่ พัฒนาแล้วหรือว่าที่เจริญหรือว่าที่ มีกิจกรรมหลากหลายตรงนั้น ถ้าครูไปแค่เด็กนักเรียน30คนครู1คนเนี่ย บางทีการดูแลไม่ทั่วถึง
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกูวิงจังหวัดปัตตานีสะท้อนด้วยค่ะว่าการทัศนศึกษายังมีความจำเป็นสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เด็กก้าวทันรอบรู้โลกกว้างรวมทั้งจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมตามแต่ละช่วงวัยและกำลังทรัพยากรที่มีค่ะ
ขณะที่นักวิชาการด้านการศึกษานะครับเชื่อว่าการเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของการศึกษาแต่ต้นสังกัดครับจะต้องออกระเบียบเรื่องความปลอดภัยให้กับนักเรียน
ผู้ใหญ่เราต้องสร้างโลกที่ปลอดภัยให้เด็กอะครับ เราจะไม่เอาเด็กมาขังกรงไว้ <laughs> ไม่พาไปไหนเลย ผมว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่ต้องทบทวนถกเถียงที่ดีนะการ จะเคลมทุกอย่างว่าทัศนศึกษาเป็นเรื่องผิดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วต้องยกเลิกเนี่ยคือถ้าทำแบบนี้เด็กก็จะต้องถูกขังไว้ในโรงเรียนอย่างเดียวแล้วก็จะไม่ได้เรียนรู้จากการมีทักษะสังคมเปิดประสบการณ์อะไรเลยเช็คไม่ง่าย ดูยีราฟทางทีวีกับดูยีราฟที่ของจริงอ่ะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็อย่าลดทอนคุณค่าของกิจกรรม outdoor education โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูนักการศึกษาผอ.โรงเรียนศึกษานิเทศที่กำลังแบบ ไปกับอารมณ์ความโกรธหรือความเศร้าแล้วก็พูดกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าต้องยกเลิกยกเลิกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ท่านตั้งหลักนี้และทบทวนดีกว่า
เช่นเดียวกับผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยในเด็กค่ะเห็นด้วยกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนยังจำเป็นสำหรับเด็กแล้วก็ยังต้องมีอยู่แต่ควรจะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุมากกว่าคือหน่วยงานภาครัฐที่รับรองคุณภาพมาตรฐานของรถโดยสารค่ะ
ที่เกิดขึ้นโรงเรียนได้ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่แล้วนะเพียงแต่รถยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางไกลนั้นนะถูกตีตรานะว่าทำถูกต้องตามกฎหมายมีใบรับรองประกอบกิจการได้ถูกต้องมีการตรวจสอบตามวงรอบอันนี้ตามแจ้งของบริษัทนะก็คือ บริษัทผ่านการตรวจสอบโดยภาครัฐนะภาครัฐเป็นคนไปตรวจสอบและภาครัฐเป็นคนตีตาเองว่าอันนี้ถูกต้องโรงเรียนก็เลยจัดการเดินทางนะเมื่อเกิดอุบัติเหตุแทนที่จะไปจับที่จุดอ่อนของภาครัฐที่กรมขนส่งหรือขนส่งจังหวัดที่มีหน้าที่ควบคุมเนาะกลับไปจัดการที่โรงเรียนว่าไม่ควรพาเด็กเดินทางไกลอันนี้ผมคิดว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วก็เป็น แนวทางการ ป้องกันที่มันไม่ถูกต้องเลยนะฮะมันจะนำไปสู่ผลเสียซะมากกว่านะฮะแล้วก็คนที่สร้างจุดอ่อนของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะไม่รับการถูกชี้เป้าและก็ไม่นำไปสู่การแก้ไขในอนาคตต่อไปมันก็จะเกิดเหตุแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก